รายการสวัสดีเมืองไทย โดยดร.ศิวพร ศรีศักดินันท์
กรมชลประทานได้ดำเนินการเตรียมความพร้อมรองรับสถานการณ์น้ำโดยติดตั้งเครื่องสูบน้ำจำนวน39เครื่องและเครื่องผลักดันน้ำอีก4เครื่องในเขตจังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อเร่งระบายน้ำผ่านประตูระบายน้ำต่างๆออกสู่ทะเลอย่างรวดเร็วเนื่องจากสถานการณ์จากเขาหลวงคีรีวงศ์มีปริมาณน้ำมากในระดับเฝ้าระวังคือสีเหลืองนะคะปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดกลางทั้ง4แห่งในจังหวัดนครศรีธรรมราชมีปริมาณน้ำกักเก็บอยู่ที่ 83% กรมชลประทานลดการระบายน้ำทั้ง4อ่างเก็บน้ำไม่ให้เกิดผลกระทบกับราษฎรท้ายน้ำค่ะโดยเฉพาะพื้นที่เทศบาลนครศรีธรรมราชซึ่งกรมชลประทานได้ดำเนินการขุดลอกคูคลองและสิ่งกีดขวางทางน้ำคลองทั้ง5สายเพื่อไม่ให้น้ำไหลผ่านเขตเศรษฐกิจเช่นเทศบาลนครศรีธรรมราชเรียบร้อยแล้วค่ะ